บุ๋มกังวลใจโลกใบที่หนึ่งมีรูปอีกอ้างเป็นตาลที่ไม่ใช่อั้มนันทิยา ล่าสุดมีรายงานการสัมภาษณ์เพิ่มเติมของบุ๋ม ปนัดดาหลังหนุ่มกรรชัยเปิดภาพสาวปริศนาที่อ้างว่าเป็นตาลโลกใบที่หนึ่งของเควัฒนาว่าที่เจ้าบ่าวของจั๊กจั่น อคัมย์ศิริก่อนที่นักสืบโซเชียลจะขุดจนเจอว่ามีการไปแอบอ้างนำรูปอั้มนันทิยานักร้องลูกทุ่งสาวมาใช้ขณะที่บุ๋มก็ได้รับภาพหญิงสาวและข้อมูลเรื่องนี้มาเหมือนกัน เห็นข่าวล่าสุดรูปของโลกใบที่หนึ่งที่กลายเป็นรูปนักร้องลูกทุ่งสาวอั้มนันทิยาเราต้องกรองก่อนบุ๋มถือว่าตัวเองเป็นนักข่าวบันเทิงในเมื่อเราเป็นนักข่าวเราก็ถามจากปากดาราเองเลยว่าจริงไม่จริงคนดูเป็นคนตัดสินเรามีหน้าที่ในการนำเสนอข่าวต่างๆแต่บุ๋มจะไม่เปิดข้อมูลอะไรเลยยกเว้นนกอุศนีลงโพสต์อันนั้นเราต้องลงเต็มเพราะอันนั้นเขาเป็นดาราเราเป็นทั้งดาราและนักข่าวบันเทิงด้วยการทำหน้าที่ตรงนี้เราต้องคิดหลายอย่างว่าลงไปแล้วมันได้อะไรได้ความสะใจจริงไม่จริงไม่รู้ลงตัวย่อดาราคนนั้นที่เป็นประเด็นมาหลังจากนั้นตามให้ดาราคนนั้นเขามาตอบเมื่อเขาตอบเราก็ต้องจบแต่ถ้าเป็นประเด็นอื่นก็จะกรองว่าไม่เอาข้อมูลทั้งๆที่ทุกคนในวงการรู้หมดว่าปนัดดารู้ข้อมูลตั้งแต่แรกเหมือนกับทุกคนแต่ปนัดดาไม่มีหลุดเลย อย่างรูปที่เรามีพอเทียบกันแล้วมองว่าเป็นอั้มนันทิยาไหม รูปอ้ำอันนี้บุ๋มก็ได้แต่บุ๋มว่าไม่ใช่เพราะว่าได้มาอีกสองรูปแต่ไม่ใช่อ้ำแหล่งข้อมูลมาจากอาบีผู้จัดการจั๊กจั่นหรือเปล่าของบุ๋มมีสองแหล่งค่ะเลยไม่แน่ใจเพราะว่าแหล่งหนึ่งก็จากนักข่าวกันเองอีกแหล่งก็จากผู้จัดการ